วันนี้เช้าวันที่ 7 มกราคม 2564 นะครับ หลวงพ่อท่านพระครูภาวนาธรรมนิเทศนะครับ ก็เดี๋ยวหลวงพ่อให้ไปซื้อปลาไว้ที่ตลาดเพื่อเตรียมปล่อยนะครับ ก็น่าจะหลายกิโลเลยครับ เดี๋ยวไปตลาดกันต่อครับ เดี๋ยวซื้อปลาเหมือนเดิมครับ
พี่จ๋าวันนี้งวดเลย
ใช่ใช่ต้องคงเหมาหมดเพราะว่าถวายหลวงพ่อวันเกิดหลวงพ่อปล่อย
ขอบคุณนะเดี๋ยวน้องดูนะ
อันนี้นะครับยอดเงิน 6,000 กว่าบาท เดี๋ยวดู
มาจากบ้านแล้ว
อันนี้ก็แม่ค้ากำลังชั่งนะครับ ร้านแรกก็เหมาทั้งสองกะละมังเลยครับ แล้วก็ยิ้มกะละมัง
พอไหมคะ
อันนี้ยอดเงินทั้งหมด6,500นะครับ แต่นี่ร้านนี้ทั้งหมด 44 กิโล
สั่งให้ค่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอันนี้ 44 กิโล 2,640 เนอะโลละ60เหมือนเดิมนะเนี่ยครับใส่ถุง อันนี้ร้านที่สองนะครับ ปลาดุก อันนี้ร้านที่สองก็ปลาดุกนะครับทั้งหมด 7 กิโลนะครับ 420 บาทเก็บที่โล่งๆเลยครับ อันนี้ร้านที่สาม
500ก็ โลได้ไหมคะ
ไม่ อันนี้จะครบงบแล้วครับตะกี้ไปร้านอื่นมาแล้ว ใช่ใช่ใช่อันนี้ยังไม่ตายใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปปล่อยครับ เหมาเลยครับแถมให้หน่อยนะ ก็เดี๋ยวจะซื้อไปปล่อยที่ซื้อปลาช่อนมาแล้วครับ แล้วก็นี้ก็วนมาเจอแม่ค้าร้านเดิมพอดีเขาปลามาอีกเพราะเราต้องการปล่อยหน้าเขียงนะครับ อันนี้ก็เงินเหลือ690ก็ขอเขา690 12 กิโลนะครับมีปลาก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกไปจากน้าพลน้าชายนะครับที่ตลาด ก็มีปลาดุกปลาช่อน แล้วก็ปลาอะไรอีกตัวไม่รู้ครับแม่ค้าแถมให้นะครับ ทั้งหมด101 กิโลกว่าๆนะครับ
เอาอีกค่ะพี่นิดนึงนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณ
ขอบคุณว่าเราเป็นต้นแบบ
ยอมปิดประตู